สวัสดีครับ วันนี้มีรถสวยๆมานำเสนอนะครับ โปรตอนอะไรนะพี่
Persona
Persona นะครับ เครื่อง 1.6 ภาษีเต็มนะครับคันนี้
เครื่อง 1.6 เกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดานะฮะ
ขับสนุกตัวนี้
ขับสนุกครับ ภาพรวมนะครับ สีตามสภาพนะครับดูนะครับ เราดูภาพรวมกันก่อนนะครับ
สีมีซีดบ้าง
สีมีซีดมากนะครับตามกาลเวลานะครับ
จอดนานครับ วิ่งน้อย
ราคาไม่แพงครับ ภาพโดยรวมก็คือสี
สีดำ
ซีด มีบ้างนะฮะ
สีซีดหลังคาซีดนะสีราคาซีดอะไรก็โอเคพอได้
ไม่แพงแล้วครับกระจกหน้า กระจกไม่แตกไฟทงไฟท้ายสวยครับ
หน้าเดิมหลังเดิมครับคันนี้ไม่มีโดนหนักมา
หน้าเดิมหลังเดิมครับ เครื่องก็ดีครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ
เงียบด้วยที่สำคัญเป็นเงียบด้วย
เงียบด้วย
พอไปเข้าไร่เข้าสวนส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนได้ครับ
ครับ
ราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์
ราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมมาอีกรอบหนึ่ง
มาดูห้องเครื่องไหม
ดูก่อนก็ได้พี่มาเดี๋ยวค่อยสตาร์ท
เครื่องนะครับ
เดี๋ยวค่อยสตาร์ทนะ
ยังไม่ได้ล้างเลยครับจอดไว้ก็มาเปิดเลย
สตาร์ทเลยก็ได้พี่ เดี๋ยวค่อยปิดไอ้นี่ใหม่ ไม่ยาก เครื่องติดเงียบนะ เครื่องนิ่ม เกียร์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวราคาเบอร์โทรลงไว้ด้านล่างนะครับ ชอบว่ากิ้งกังโทรคุยกันได้ครับ
ตามหน้าเดิมเลยครับสีมีซีดบ้างไปตามส่วน
ราคาไม่แพงฮะ หน้าเดิม
การใช้งานได้ดี
ย้ำปี 2012 นะครับ ภาษีเต็มนะฮะคันนี้ครับ แอร์เย็นครับ แอร์เย็น
รถเคยติดแก๊ส CNG มาแต่ตอนนี้ถอดแล้วนะครับถอดแล้วไม่ได้ใช้แล้วเดี๋ยวเปิดข้างในตอนนี้ล็อกไว้ข้างใน
โอเค เบาะสวยครับ เบาะสวย
เบาะหนังเดิมครับ
เบาะหนังเดิมนะสวยครับ แอร์เย็นนะ
แอร์เย็น
โอเค ไปฝั่งโน้นไฟติดครบนะครับ โอเค เบาะยังสวยอยู่นะครับ
เกียร์ธรรมดาขับสนุกครับตัวนี้
เกียร์ธรรมดาขับสนุกนะครับ เครื่องดีครับ ใช้งานได้ไม่แพงนะครับ พี่เบิ้ลหน่อยก็ได้ เบิ้ลโชว์หน่อย สนใจกิ้งกังโทรมาคุยกันได้นะครับ กระจกก็ดีนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะฮะกระจกใช้งานได้ โอเค โอเคพี่ ครับผม